สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาเบิงพี่นิวเข้าครัวค่ะ มื้อนี้เพิ่นจะทำเมนูหมี่กะทิให้กินเพิ่นว่าค่ะ แม่เหมียวก็เลยได้ถือโอกาสทำวิดีโอมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำนะคะ ตอนนี้ได้ตั้งหม้อกระทะแล้ว แล้วก็เอาหัวกะทิลงไปแล้วนะคะ ระหว่างนี้ก็เพิ่นก็คนๆกะทิให้แตกแล้วก็ทิ้งไว้ให้แตกมันนะคะ ตอนนี้ปล่อยให้กะทิเดือดก่อนค่ะ สังเกตบ่คะว่ากะทิกำลังแตกมันนะคะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ แล้วก็ยี่ยี่พริกแกงให้แตกๆนะคะ แล้วก็เฮาก็จะปล่อยคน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 ไปให้พริกแกงละลายนะคะ พริกแกงละลายเข้ากันนำกะทินะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะหอมหอมค่ะ หอมหอมกะทิกับพริกแกงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ผัดไปสักพักค่ะ ผัดไปเข้ากันแล้วก็เอาหมูมาใส่ค่ะ หมูมาใส่ มื้อนี้ใส่เป็นหมูบดนะคะ ซื้อสำเร็จมาเลยค่ะ แล้วก็ยี่ยี่หมูให้แตก แล้วก็ผัดให้เข้ากันกับกะทิกับพริกแกงนะนะคะ ให้ความหอมค่ะ มื้อนี้สังเกตว่าเพิ่นลืมใส่ใบมะกรูดนะคะ หรือว่ามันบ่มีก็บ่รู้นะคะ แม่เหมียวก็ลืมถามเพิ่นนะ ตอนนี้นะหมูได้สุกแล้วนะคะ ได้เข้ากันดีกับพริกแกงกับกะทิแล้วก็เริ่มปรุงเครื่องเลยค่ะ อันดับแรกใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลา อันนี้เป็นมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกซื้อเป็นมะขามเปียกสำเร็จรูปเลยค่ะ มันจะมีเป็นกล่องขายนะคะ เป็นกระปุกขายค่ะ จากนั้นก็คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้เข้ากันทิ้งไว้ให้หม้อเดือดๆ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงโขลกหยาบๆลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนเครื่องผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ คนๆๆไปให้เข้ากันค่ะ หอมหอมหอมค่ะ ทิ้งไว้สักพักนะคะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยหางกะทินะคะ ใส่หางกะทิลงไปค่ะ ตอนนี้เพิ่มความให้น้ำมีหลายๆ แล้วก็ความเข้มข้นลงไปนะคะ เห็นบ่คะ ใส่หัวกะทิ ใส่หางกะทิลงไปแล้วมันก็น้ำเริ่มหลายแล้วค่ะ ทิ้งไว้ให้เดือดก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ เห็นบ่คะ ตอนนี้น้ำหมี่กะทิของเราได้เดือดพุดๆแล้วค่ะ ตาแซ่บตาแซ่บหอมหอม แล้วก็เราก็จะมาตีไข่เลยค่ะ มื้อนี้พี่นิวเพิ่นใส่ไข่สามฟองนะคะ ตีให้ไข่แตกๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทลงหม้อเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะความฟูของไข่กำลังฟูนะคะ จากนั้นก็ใส่ไม้พายคนเลยนะคะ ก่อนใส่ไข่นะคะ วิธีทำหมี่กะทิให้ต้องให้หม้อเดือดๆนะคะ ถึงจะเทไข่ลงได้ เพราะว่าหยังมันจะมีกลิ่นคาวไข่นะคะ ถ้าเราหม้อบ่เดือด สังเกตบ่คะว่าน้ำหมี่กะทิของพี่นิวเพิ่นได้ฟูดีขนาดนะคะ เบิ่งแหน่ ฟูแล้วก็เข้มข้นกับถั่วลิสงกำลังฟูขึ้นอีกนะคะ ตอนนี้คนๆกวนให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว จากนั้นก็ชิมรสชาตินะคะ ตามที่ชอบ มื้อนี้รสชาติก็ได้ อ่า ความเปรี้ยวของมะขาม แล้วก็ความเค็มจักหน่อย ละหวานปลาแรมจักหน่อยนะคะ สามารถปรุงได้เลย นี่ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว หมี่กะทิของแม่เหมียวค่ะ ไปจัดจานกินนำกันเลยนะคะ จากนี้ค่ะ